สวัสดีครับ วันนี้สิพามาเบิ่งเสาไฟครับ ว่าเสาไฟ เอ่อ ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ประเทศไอร์แลนด์นะครับ ว่าเขาใช้เสาแบบใด นะครับ เบิ่งสิพาไปเบิ่ง มันบ่แม่นเสาปูนคือจั่งบ้านเราเด้อพี่น้อง นี่ เป็นไม้ครับ เป็นไม้ เป็นไม้ นะครับ อันนี้เป็นไม้ ไม้สนบ่เขาเอิ้น นี่ครับ เบิ่งความยาวครับ นี่ครับ มีบาร์โค้ด มีหยังเรียบร้อยครับ เป็นเสาไฟครับ โอ้บักยาวเด้พี่น้อง แล้วเสาไฟเมื่อกี้ เขาใส่จั่งใดวะติ นี่ครับพี่น้อง นี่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 เบิ่ง นี่ครับ เป็นเสา ลักษณะคือยังเสาไฟฟ้าแรงสูงเลยครับ เป็นสองเสาตั้งคู่ นะครับ พูนครับ ยาวไปพูนครับ เห็นบ่ เห็นบ่เสาพูน พูนครับ ยาวไปพูนครับ โอ้ อยู่นี่บ่มีปูนเด้อพี่น้องเสา เสาไฟอยู่นี่บ่มีปูนครับ บ่มีปูนคือบ้านเรา